สวัสดีครับพี่น้องครับมาพอกับเซียนบอยเมืองศรีภูมิอีกเช่นเคยนะครับ ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาอยู่หากินนะครับ ก็หากินแบบวิถีชาวบ้านเฮานะครับ หาหนูคือเก่าครับพี่น้องครับ ฤดูนี้นะครับฤดูหนาวก็ต้องนะครับ หาหนู นะครับ ไปครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ หมายของเฮานะครับ ก็สิเป็น ทงหน้า นะครับฝั่งนี้เป็นทงหน้า อีกฝั่งหนึ่งเป็นป่าอ้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเบิ้งนะครับ ว่ามันสิมี นะครับ มีร่องรอยหรือว่ามีขวยมีหยังบ่พอสิมีหนูบ่นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ มาที่แรกครับ พอนะครับขวยหนูนะครับ เดี๋ยวลองใส่เบิ้ง นะครับ เดี๋ยวขออย่าใส่ก่อนนะครับ พี่น้องครับ เรียบร้อยนะครับหลังแรกครับ นะครับใส่นะครับ ปากหู้ นะครับ หล่ออยู่ปากหู้เลยนะครับ พี่น้องครับ เรียบร้อยอีกหลังนะครับ เดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่งครับอ่าหลังนี้ใส่ในป่าไว้นะครับ พี่น้องครับ ก็โรยเหยื่อลงไปเลยนะครับ กับไม้นี่นะครับเป็นเป็นไม้เก่านะครับ มีมีคนมาใส่แล้วนะครับ มีร่องรอยการใส่อยู่นะครับบ่รู้ว่า เอ่อ ยังยังยังมีโตอยู่บ่นะครับ แต่ลองเบิ่งน้ำกันครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งหลังนะครับ พี่น้องครับก็อยู่อยู่หน้าหู้หน้าโพ่นนะครับ เป็นโพ่นนะครับแล้วก็มีหู้นะครับ นี่ครับกับบรรยากาศป่าอ้อย นะครับ อยู่อยู่กับป่าอ้อยนะครับ ไม้นี่ นะครับ เดี๋ยวขออย่าใส่ต่อก่อนนะครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งหลังนะครับ ตัวนี้ก็นะครับอยู่ หนาหู้นะครับ เดี๋ยว ถ้าเบิ้งนะครับมืออน นี่อีกหลังหนึ่งนะครับ อยู่ในป่าอ้อยนะครับ ลุ้นน้ำกันครับ นี่อีกหลังหนึ่งนะครับ ครับพี่น้องครับ ใส่เรียบร้อยนะครับ นะครับ นี่หมายของเฮานะครับ เป็นป่าอ้อย นะครับ ก็ เป็นหมายเก่านะครับ มีคนมาใส่แล้วนะครับถึง เอ่อน่าจะเป็นบ่วงลวดนะครับน่าจะเป็นลวด นะครับห้อยห้อยใส่หลายอยู่ครับ อาจจะมาใส่หลายเจ้าอยู่ นะครับก็เป็นไม้เก่า แต่ว่าก็พ่อสี สีได้รุ่นอยู่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไป ติดตามกันมื้อเช้านะครับมื้อเช้าเขาจังมายามน้ำกันที่เดียวครับพี่น้องครับ พอกันครับมื้อเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปยามน้ำกันครับพี่น้องครับว่าสิหมานหรือบ่หมาน นี่ครับบรรยากาศ ยามเช้าครับวู้นครับป้าไว้ ป้าไว้ที่เฮาไปไปห่างไว้เมื่อวานนะครับ เดี๋ยวติดตามกันครับไปครับ ครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ หลังแรก อ่ะอันนี้บอบอลันนะครับ นี่ครับหลังที่สอง โอ้ลันนะครับ ลันอยู่แต่บ่บ่มีโตครับพี่น้องครับ อย่ามาแล้วสองหลังบ่ทั้งติงนะครับพี่น้องครับบ่มี บ่มีหยังถือ นี่ หลังนี้ก็บ่ถือนะครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่งหลังที่สี่ บ่ถือครับ นี่อีกหลังหนึ่งนะครับมีห้อยลันนะครับลันแต่บ่ถือนะครับ บ่ถือนะครับพี่น้องครับส่วนมากบ่ถือตะวันลันนะครับ อันนี้ก็ลัน ลันนะครับยามาลันเหลือสามหลัง นะครับ ลันซื้อก็แต่บ่ถือ หลังนี้ก็บ่ถือนะครับ ผู้ใดมีเหยื่อเด็ดๆนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแค่นะครับ ห้ำผสมข้าวสารนะครับไผมีเหยื่อเด็ดๆแนะนำเลยครับ อีกหลังหนึ่งครับพี่น้องครับ บ่ถือนะครับบ่ถือบ่ลันเลย นะครับ ผู้ใดมีเหยื่อเด็ดๆนะครับแนะนำเลยนะครับ อันหลังนี้นะครับลัน ลันนะครับก็บ่รู้ว่า มันลันเองหรือว่าหนูมันแล่นชนแล้วมัน มันบ่ถือ นะครับ หรือว่า เอ่อถือแล้วรุดนะครับแต่ก็บ่น่ารุดนะครับน่าจะลั่นซื่อๆหนูแล่นผ่าน นะครับ ครับอันนี้ก็หลังสุดท้ายครับ บ่ลั่นบ่ถืกนะครับ บ่มีหยังเลย นะครับ มื้อนี้ก็สรุปแล้วบ่หมานนะครับ สรุปแล้วนะครับก็คือบ่ถืกจักโตนะครับบ่บ่หมานครับมื้อนี้ แต่ว่าก็ขอสังเกตคือคือกับมันลั่น นะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งกับใหม่ครับว่ามันลั่นเองนะครับหรือว่าหรือว่าหนูมันแล่นผ่าน นะครับหรือว่ามีคนลัก นะครับ หรือว่าถือแล้วมันหลุดนะครับแต่กับว่าน่าจะหลุดครับพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งกับของเฮานะครับว่ามันเอ่อมันเป็นหยังมันคือลั่นง่าย นะครับ กับผู้ใดที่มีนะครับเหยื่อสูตรเด็ดๆนะครับคอมเมนต์ได้ครับแนะนำได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปไปลองเบิ่งนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณครับ